ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะมทร.รัตนโกสินทร์จัดพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการ ด้านการพัฒนาเกษตรกรรม และพัฒนาเกษตรกร
พิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการ ด้านการพัฒนาเกษตรกรรมและพัฒนาเกษตรกร มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ โดยสถาบันวิจัยและพัฒนา ร่วมกับสมาคมผู้ผลิตอาหารสำเร็จรูป สภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรสงคราม สภาเกษตรกรจังหวัดเพชรบุรี และสภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรสาคร จัดพิธีลงนามความร่วมมือทางวิชาการ ด้านการพัฒนาเกษตรกรรม และพัฒนาเกษตรกร โดยทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ มีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สุภาพร ภิญโญฉัตรจินดา รองอธิการบดีเป็นผู้ลงนาม ร่วมกับคุณชัยยันต์ อยู่สิริ ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรสงคราม คุณเสถียรมาเจริญรุ่งเรือง ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดกาญจนบุรี และคุณสุทิน ชฎาคำ ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดราชบุรี คุณวิสุทธิ์ วิทยานันท์ ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ คุณสุพล หมอนทอง ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดเพชรบุรี และคุณศักดา เนติพัฒน์ ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรสาคร ณ ห้องประชุมคเชน ชั้น 3 อาคารสำนักงานอธิการบดี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ พื้นที่ศาลายา สำนักงานประชาสัมพันธ์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ รายงาน
ประธานหอการค้าเผยแผนกระจายวัคซีนโควิด -19 ชัดเจนเรียกความเชื่อมั่นได้ขณะที่ล็อตแรกจากซิโนแวค 200,000 โดสถึงไทยในวันที่ 24 กุมภาพันธ์นี้ นายกลินสารสินประธานกรรมการหอการค้าไทยและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่าหากรัฐบาลมีแผนในการกระจายวัคซีนโควิด -19 อย่างชัดเจนรวมถึงมีกรอบระยะเวลาในการฉีดวัคซีนที่เหมาะสมและจัดลำดับการฉีดว่าจะฉีดให้กับกลุ่มใดก่อนหลังจะสามารถเรียกความเชื่อมั่นของประชาชนรวมทั้งผู้ประกอบธุรกิจได้ดีขึ้นเนื่องจากภาคธุรกิจจะสามารถจัดทำแผนและวางแนวทางในการทำธุรกิจได้ชัดเจนขึ้นโดยเฉพาะการลงทุนกับกิจกรรมหรือการกลับมาเปิดกิจการการจ้างแรงงานหรือแม้แต่การบริหารจัดการในเรื่องของสภาพคล่องต่างๆอย่างไรก็ตามล่าสุดมีรายงานวัคซีนป้องกันโควิด -19 จำนวน 200,000 โดสล็อตแรกจากบริษัทซิโนแวคของจีนจะมาถึงประเทศไทยในวันที่ 24 กุมภาพันธ์นี้ รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในต้นชั่วโมงหน้ากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี